สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระอุดมสังวรวิสุทธิ์พระอาจารย์วัน อุตตโม วัดอภัยดำรงธรรมถ้ำพวงอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2522 นะครับผมก่อนการมรณภาพของพระอาจารย์วันเพียงปีเดียวนะครับผมเป็นเหรียญที่จัดสร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงแมงตับเต่านะครับผมบางคนก็บอกว่าเป็นเหรียญทรงน้ำเต้านะครับยกขอบ2ชั้นนะครับผมขอบชั้นนอกเป็นเส้นนะครับผมยกขอบสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ ขอบด้านในเป็นเม็ดไข่ปลาแบบห่างๆนะครับ ตรงกลางเป็นรูปสาธิสลักษณ์ของพระอาจารย์วันในลักษณะผินข้างครึ่งองค์นะครับตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์วัน อุตตโม เส้นสาย ลายแกะพิมพ์นี่ ความละเอียดก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมความสวย ปานกลางนะครับผม นะฮะแต่ว่า ความละไม้คล้ายคลึงของพระอาจารย์วันก็มีค่อนข้างมากนะครับผมก็คือมองแล้วก็เรารู้ได้ว่าเป็นพระอาจารย์วันนะครับผม ตัวอักษรแกะ ได้ค่อนข้างที่จะคมชัดดีนะครับผมเห็นไหมฮะตัวหนังสือนี่จะ เด่นนะครับผมตั้งนูนขึ้นมานะครับผมรายละเอียดต่างๆก็แกะได้ ละเอียดนะครับผมเส้นเกษาต่างๆนะครับผมก็เป็นเส้นคมๆดีนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นอัฐบริขารนะครับผมแต่แตกต่างจากทั่วๆไปนะครับผมก็ จะมี คัมภีร์อยู่ด้านบนอัฐบริขารด้วยนะครับผม อักขระลายัน มะอะอุนะครับผมซึ่งเป็น พื้นฐานนะครับผมของผู้ทรงศีลนะครับผมแล้วก็คนที่ มี ปณิธานที่แน่วแน่ในพุทธศาสนานะครับผม นี่ฮะเป็นตัวแทนของ ศีลสมาธิแล้วก็ ปัญญานะครับผม ก็คือ อย่างคำว่ามะนี่นะครับผมก็จะย่อมาจากมหาปุริสะนะครับผมซึ่งหมายถึงบุรุษผู้เปี่ยมล้นด้วยบารมี30ทัศนะครับผมแล้วก็มีศีลเป็นพื้นฐานนะครับผมเนี่ยนี่ก็เลยเป็นตัวแทนของ ศีลนะครับผม คำต่อมาก็คืออะนะครับผมเป็นตัวย่อของ อโศโกนะครับผมหรือว่าแสงสว่างนะครับผมมีความหมายจาก จิตที่ได้บำเพ็ญปฏิบัติดีแล้วนะครับผมโดยที่ มีสมาธิเป็นพื้นฐานนะครับผม ส่วนอุตัวนี้นะครับเป็นตัวย่อของอุตตมปัญญานะครับผมหมายถึงว่า ปฏิทานสูงสุดในพุทธศาสนาคือมี ปัญญา ในการตรัสรู้นะครับผมก็คือมีปัญญาเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับผม สามส่วนนี้ รวมกันนะครับผมก็จะ มุ่งไปสู่ ปณิธานอันยิ่งใหญ่นะครับผมก็คือการหลุดพ้นทางจิตนะครับผมออกจากอาสวะกิเลสต่างๆนะครับผมแล้วก็หลุด จากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับผม ตัวหนังสือด้านล่างนะครับผมเป็นชื่อรุ่นเหรียญว่า นิมิตมงคลนะครับ ภูผาเหล็ก ปีพ.ศ. 2522 นะครับผม อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมพระอาจารย์วันเนี่ยครับผมท่านได้ละสังขารจากอุบัติเหตุทาง อากาศนะครับผมก็คือเครื่องบินตกนะครับผมในปีพ.ศ. 2523 นะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับผมเหมาะสำหรับเด็กและผู้หญิงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญจะหาสวยๆนี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมเพราะว่าโดยมากแล้ว ใครที่ได้รับจากพระอาจารย์วันไปก็จะนำไปแขวนคอลูกหลานนะครับผม ลูกหลาน เด็กเล็กเล่นซนๆนะครับผมขาดหายหลุดออกจากคอไปบ้างหรือว่า ถ้าจะมี สภาพเหรียญที่ยังคงอยู่ก็ถูกเหงื่อถูกใครกัดสีนะครับผมเพราะว่า ความซนของเด็กๆนะครับผมก็ไม่ว่าจะเฉพาะเด็กๆนะครับผมผู้ใหญ่ที่แขวนโดยที่ไม่ได้มีการเลี่ยมเนี่ยครับผม เนื้อหาลวดลายต่างๆนะครับผมบนเหรียญก็สึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับผม ขนาดของเหรียญที่ว่ากระทัดรัดนี่นะครับผมเนี่ย ความกว้างนี่จะอยู่ประมาณ2เซนนะครับผมส่วนความสูงนี่จากขอบนอกด้านล่างถึง ขอบนอกด้านบนประมาณ 2.7 เซนติเมตรนะครับผมถ้ารวมหูเหรียญด้วยก็ ประมาณ3เซนนะครับผมเจาะรูแล้วก็ร้อยห่วงในตัวนะครับผมเนี่ยฮะเพราะว่าขนาดที่มี ไม่ใหญ่มากนะครับผม พอได้รับจากพระอาจารย์คนก็นำไปแขวนคอเด็ก แขวนคอลูกหลานเลยนะครับผมเนี่ยโดยที่ไม่มีการเลี่ยมเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญที่สวยๆโดยมากแล้วจะเป็นเหรียญที่เก่าเก็บนะครับผมแล้วก็ไม่มีการสัมผัสพูดง่ายๆว่าได้ไปแล้วก็ไปใส่หิ้งไว้นะครับผมก็มีอยู่เป็นจำนวนน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญโดยรวมส่วนใหญ่นี่ก็มักจะมีสภาพใช้นะครับผมจะหาสวยๆแบบนี้ก็ นานทีปีหนนะครับผมจะพบเจอสักครั้งหนึ่งนะครับผม พระอาจารย์วันนี่เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นในยุคแรกๆนะครับผมท่านเคยปฏิบัติอุปถากครูบาอาจารย์ใหญ่ ถึง2ท่านนะครับผมหลวงปู่เสากันตสีโลที่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นด้วยนะครับผมองค์หลวงปู่มั่นนี่ก็ถือได้ว่า พระอาจารย์วันนี่ก็ได้อุปถากแล้วก็รับใช้ใกล้ชิดมาก่อนนะครับผมทำให้ ศรัทธาของครูบาอาจารย์ในยุคหลังๆนะครับผมแล้วก็ พระเณรต่างๆนะครับผมในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นเนี่ยให้ความเคารพศรัทธา พระอาจารย์วันมากนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้อีกเช่นเคยนะครับผมถ้ามีเหรียญรุ่นใหม่ๆของพระอาจารย์วันของพระอาจารย์จวนนะครับผมก็ จะนำมาเผยแพร่หรือว่าถ้ายังหาไม่ได้ผมก็จะ นำเอาเหรียญรุ่นอื่นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อื่นมา สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผมเพื่อความต่อเนื่องในคลิปวิดีโอที่มีผู้ติดตามอยู่นะครับผมสวัสดีครับ